รถครอบครัวเข้าใหม่หนึ่งคันครับผมกับเจ้า Toyota Sienta นะครับ คันนี้บอกเลยว่าประหยัดมากครับ เพราะว่าติดแก๊ส แอล พี จี มานะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด เป็นรุ่น หนึ่งจุด ห้า จี รุ่นรองท็อป เลขไมล์แท้เพียงแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโล เป็นมือ สอง วันนี้ขายเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดีไซน์สวย กระจังหน้าโครเมียมตัดสีดำด้าน ไฟตัดหมอก สอง จุดเดิมจากโรงงาน แม็กเดิมโรงงานยางปี สองพันยี่สิบสี่ พร้อมดิสเบรกสี่ล้อ ไฟเบรกฮาโลเจนโคมไฟใส่กิ้ง ออปชั่นจัดเต็มพร้อมกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ถอย สอง จุดเดิมจากโรงงาน ภายในกว้างพร้อมเบาะนั่ง สาม แถวตอนพวงมาลัย power พร้อมแอร์แบ็กหนึ่งใบ หน้าจอทัชสกรีนฟังก์ชันจัดเต็ม แอร์ manual ใช้งานง่ายดีไซน์สวย เกียร์ออโต้ขับสบายไม่จุกจิก เบาะหนังแท้โซสปอร์ต เบาะหลังกว้างสภาพเหมือนใหม่ ภายในใหม่ดีไซน์สวย ออปชั่นจัดเต็ม เครื่องยนต์เบนซินดูโอ วี วี ที ไอ น็อตยึดฝาโปรงไม่เคยถอดซอกในเดิมคานหน้าเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝากระโปรงเดิมพร้อมตาปั๊มโตโยต้าผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ หกพัน บาทครับ ซื้อสดไม่ต้องเสีย แวต ซื้อผ่อนฟรีดาวน์ครับ และคันนี้สามารถผ่อนได้นานแปดสี่งวดนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับ เล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนทุกอย่างนะครับ ไม่พอครับ เรารับประกันโครงสร้างว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับ และคันนี้นะครับผมรับประกันเพิ่มเติมให้เครื่องเกียร์นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือว่า หมื่น กิโล ถ้าใครชอบสนใจโทรมาเลยครับ
รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกสายพันธุ์ให้เงินสดทันที จ่ายเงินสดถึงหน้าบ้านเลยนะครับ เราให้ราคาดีไม่กดราคา โชว์รูมเราอยู่ตรงข้าม central salaya ติดถนนบรมราชชนนี มาตรฐานทันสมัยใหญ่บนที่ที่กว่า ห้า ไร่ มีรถให้เลือกกว่า สองร้อย คัน